เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานงอกแล้วหาอาวุธจากไหนครับเนี่ย umbrella ล่มไม่ใช่ มือเปล่าก็ได้วะมือเปล่าก็แย่แล้ว oh my goodness ใจเย็นครับพี่ แล้วเราค่อยคุยโคตรเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่นะ มีทางหนีไหมวะ เดินเข้า dungeon มาลืมพกอาวุธกับชุดเกราะมา ขออภัยครับพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอุ้ยหมัดเปล่าก็ชนะได้เว้ยเฮ้ย เอาเรื่องครับ oh my goodness นี่หมัดเปล่าวะเนี่ย ใช้ช่อง Apple ตบด้วยนะเนี่ย แล้วไงต่อครับไปที่นี่ นี่ไงทางไปต่อ <laughs> room 2ครับห้องที่2ใช้วิธีเดิม วิ่งวิ่งวิ่งได้วิกล่องฟรีเหรอ เฮ้ยเจอ chest แล้วไงต่อ เจอ chest แล้วพี่แกก็บอกว่าเจอ chest โอ้ได้โกมาสิ เมื่อกี้มีแต่คนมันเลย <laughs> ศัตรูเลยวิ่งไม่ค่อยเร็วครับแต่ตอนนี้ มีหมาป่ามาด้วยอ่ะ งานหยาบแล้วไง โอ้โหหมัดเดียวก็เคี้ยวได้ครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอด นี่เลื่อนนี่ยังลดไปไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยคนมันจะโหดไปไหนเนี่ยโอ้ easy จริงๆเลยอ่ะเราเดินอ้อมตรงนี้ได้ไหมไม่ต้องเข้าประตู อ๋อคือแค่เข้ามาใกล้พี่แกก็เปิดประตูให้แล้วนะครับถือว่า very good oh my goodness เหมือนรอบนี้พี่แกเขาจะไม่ปล่อยเรากลับบ้านไปง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็นคือเลือดเรามีเยอะหมัดเราก็แรงนะแต่ว่า เราต้อง บริหารมันนิดนึงนะ คือถ้าสมมติเราทำมันพลาดเนี่ย งานจะหยาบไปนิดนึงครับท่านผู้ชมโอเค มา มาครับ หมัดครับหมัดล้วนฮะ one punch against ขึ้นมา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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดาบยาวทั้งทีอะทำไมไม่ตีให้โดน <laughs> เอาละครับเอาละครับ สุนัขน้อยเข้าใจ โอ้ สุดยอดครับคืนนี้เป็น dungeon คนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับว่าทำไมอยู่ดีผมมาอยู่ใน dungeon นี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนอะไรยังไงนะฮะ อย่างแรกเราเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะดูท่าจะไม่เอาตัวรอดได้ง่ายๆดูซิผมวิ่งไปสุดขอบ map ได้ที่ไหนโอเคติดแล้ว โอเคพอเราขึ้นมาตรงนี้ก็เนี่ย อู้เดี๋ยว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 โอ้โหเลือดเกือบ เหลือต่ำกว่าครึ่งเลยนะ งานหยาบเลยครับเราต้องขึ้นไปที่ที่คนปกติเขาขึ้นมาไม่ได้ครับ อันนี้ได้ไหม ได้ เกือบได้เกือบเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ค้าง <laughs> เอ้ยโอเคตัดล่อมไปเรื่อยๆฮะ ผมว่าพี่หมาเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาสุดถ้าเราเก็บพี่หมาได้น่าจะจบแล้วโอเคเอาใหม่นะ ฮึจุ๊บโอเค นี่รอพี่แกเขามาฟากนี้พี่แกจะได้ไม่ไปปีนที่แปลกๆจนขึ้นมาหาเราได้นะครับ <gasps> เฮ้ย อันนี้เป็น monster ปกติพี่แกก็ยังตีโดน นี่เราวิ่งอ้อมตรงนี้ วิ่งอ้อมตรงนี้ โอ้ my goodness เลือดต่ำกว่าครึ่งไงนะเนี่ย เราจะชนะบอสได้ไหมครับเนี่ย นี่เหมือน process พี่แกเขาบอกไปทางด้านขวาบนด้วยนะครับ enemy อยู่12ตนฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันฮึจุบโอ้โอเค มา น่าจะไม่เสียเลือดแล้วฮะ เฮ้ยเนี่ยเหมือนพี่แกบอกด้วยนะว่าต่อยเท่าไหร่ ผมต่อยทีละ 0.8 ครับ 0.3 บ้าง สุ่มๆกันไป ผมลืมไปครับ ผมไม่ได้เล่นในเวอร์ชัน1.8.9 นะฮะ คือตอนนี้เราเลยเวอร์ชัน1.8.9 มาแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็อยู่ในแบบขั้นช้านะฮะ คือหมัดก็แรงได้นะ เห็นไหม เมื่อกี้ damage 3เลย โอเค สวยงามครับ เดี๋ยวยังเหลือ enemy อีก4ศัตรูอีก4ตนครับ น่าจะไปทางไปต่อหรือเปล่าครับ ผม map ตัวนี้นี่เขาขวางทางไว้นะครับ ไม่น่าจะมีแบบศัตรูที่ล่องหนอะไรเงี้ย อ๋อ นี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว รอพี่แกเข้ามานิดนึง <laughs> โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ4ตัวแล้วนะ โอเค ครบครับ แหม ไม่ต้องนับให้ยุ่งยากนะฮะ มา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  มามามา มามา สวัสดีครับ คือเหมือนใช้พลังจิตเลยฮะ คือหมัดเรานี่มันไม่น่าเอื้อมถึงเลยนะฮะ คือนอนเนี่ยอาจจะพอถึงบ้าง แต่อย่าบักนะครับ <laughs> อย่าแหลกนะครับ ได้ปลดเลย โอ้โหแม่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอู้จะโอ้ยเกือบแม่สวยงามครับ สมกับเป็นโหมด easy ฮะ คือแค่หมัดอย่างเดียวฮะ เราก็ตบพี่แกเขาล้มอุ้ย ห้องบอสแบบว่าเนี้ยน่ากลัวแฮะ ไอ้ยะ ผมเล่นเกมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหแม่พี่แกเขาบังคับลงตรง โอ้ boss fight โอ้โหแล้ว เร็ว โอเค สักครู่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 โอ้ไม่ค่อยโอ้ไม่ค่อยไม่ค่อย ไหนบอสวะ <gasps> พี่บอส พี่บอส ใจเย็นๆ พี่บอส โอ้ my god เฮ้ย เราตบบอสได้วะเฮ้ย ตบได้ท่านผู้ชม ดูดิ พี่บอสเลือดล้นรัวๆเลย โอเค เราตบพี่บอสก่อน พี่บอสดูน่ากลัวสุดนะฮะ โอเค แม่ เอาครับพี่บอส ท่านผู้ชมดูแถบได้ <laughs> หมัดรัวครับ หมัดรัว ซีรีส์ หมัดเอาจริง หมัดธรรมดาต่อเนื่อง <laughs> จะพิมพ์ GG ไม่ได้มันเคยชิน ลืมไปเลยเล่นคนเดียวอยู่นะครับ ชายผู้เคลียร์ dungeon ด้วยมือเปล่า แม่ นี่เราแข็งแกร่งที่สุดหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห ได้รางวัลด้วยครับ นี่ผมจะได้อาวุธชิ้นแรกแล้วใช่ไหม คือจริงๆเราควรจะมีดาบกับชุดเกราะอะไรเล็กน้อยก่อนเข้าเปล่าวะ แต่ได้เนี่ยเหรอครับ ไอ้ย่าเรา level up แล้วท่านผู้ชม โอเคครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft Dungeon ครับ ไม่ ผมขอบอกก่อนนะ ไม่ใช่ Minecraft เกม Dungeon ที่เป็นซีรีส์แยกของตัวเกม Minecraft เขาเองนะฮะ แต่เป็น Minecraft Server ที่เป็นมินิเกมชื่อ Dungeon นะครับ ซึ่ง Dungeon เนี่ย โอ้โห พี่แกก็จะเป็น story นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่กว่าคำว่ามินิเกมนะครับ เรียกว่าเป็นเกมเกมหนึ่งได้เลยนะฮะ อารมณ์เหมือน Faction อะไรเงี้ย แต่ว่าระบบอาจจะไม่ใหญ่ขนาดนั้นครับ โดยเราเข้ามาเนี่ย พี่แกก็จะโหลด Resource Pack มาให้ ดูทางด้านล่างนะครับ แหม เป็น Resource Pack ที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะสวยงามอะออกแบบมาสวยนะฮะ อย่างต่อไปก็คือจะเป็น Resource Pack ตรงแถบตรงนี้นะฮะ ดูที่ว่า staff ผมใส่ได้ไหมอุ้ยใส่ได้ฮะ อันนี้เป็นหมวก โอเค แม่เสียงเรียกว่า effect sound ประกอบก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มา ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้า tutorial เลยนะครับ ผมเลยไม่รู้ไงว่าผมจะ ค้างเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้ค้างเลย โอ้นี่ไงปล่อยพลัง โอ้นี่เราต้องใช้ทาง mana ทางด้านขวา นี่ mana เราเกลี้ยงเลยเมื่อกี้ใช้แรงไปหน่อย ใช้เยอะเกิน ส่วนตรงนี้เป็นช่องอาวุธที่ใช้ทางด้านอีกมือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดู tutorial กันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะจัดไป โอ้เดี๋ยวพี่แกมี start gear ให้ด้วยโอ้พี่แกเขามี start gear ให้ครับท่านผู้ชม หมายความว่าการที่เราเข้า dungeon เมื่อกี้เนี่ย เราสามารถพกอาวุธพวกนี้ไปได้ฟรี พูดอีกครั้งหนึ่งครับ ฟรีอาจจะยังได้ยินไม่ชัด ฟรีทำไมพี่ต้องเน้นย้ำขนาดนี้มันฟรี ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมบอกตัวผมเองเลยครับ เมื่อกี้ไปบุก dungeon ด้วยมือเปล่าแม่อยากจะตีมือ โอ้ เดี๋ยวเทียบกับหมวกเก่าเราอะอันไหนดีทำไมดูชุดฟรีมันให้ของดีกว่าเนี่ยท่านผู้ชมนี่ดำ armor นิดเดียวเองอะอ๋อแต่ว่าอันนี้มันขายได้นะท่านผู้ชมงั้นเราเก็บไว้ขายเอามาฮะ โอ้โหอ๋อหมวกมันประมาณนี้อยู่แล้ว นี่ไงเท่ากันเลยครับ โอเคอ่ะต่อไป weapon training sword ครับตัวนี้นี่จะ damage หนักมากครับ แต่ว่าจะช้า ส่วนตัวนี้จะเป็น training katana ครับโอ้ damage เนี่ยจะกลางๆครับ speed ก็จะกลางๆ แต่ว่าจะมี speed buff โอ้อันนี้เป็น training staff healing staff ก็มีครับงั้นเราเอา healing staff มาแล้วกันเนาะ training fire staff ก็มีครับ อันนี้เราเป็น walking stick โอเค ชื่อมันแปลกๆไงไม้เท้าเดินเหรอ โอเคแล้วก็โล่ฮะเดี๋ยวเราเอาดาบไปไหนดีเอากลางๆนะเราของกลางๆมา เยี่ยมโอเคใช่แล้ว กันครับ ฟัน กันฟัน สวยงาม กันฟัน โอเค อ่ะ ไงต่อ โอเค ของเริ่มต้นเราก็มีกันเรียบร้อยครับ มา อย่างต่อไปครับ เรามาดู tutorial กันดีกว่า เรากำลังจะเดินทางสู่ tutorial ในอีก 2 1 ค้าง โอเคครับ โดยเริ่มต้นมาเราสามารถพิมพ์ slash ready คือตอนเราเริ่มต้นมาเนี่ย ต่อให้เรามีคนเดียวเราก็ต้องพิมพ์ ready นะครับ โอเค ไม่ใช่กาแฟนั่นมันเบอร์ดี อ่ะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนี่เราอยู่ไหนเนี่ย เริ่มต้นครับ โดย dungeon เนี่ยให้มั่นใจนะครับว่าตัว resource pack เนี่ยเราเปิด enable ไว้นะครับคือเปิดให้เขาเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ โอเค ถ้า resource pack ของเราเนี่ยไม่ทำงานนะครับ ให้ slash rp ได้ โอเค หรือถ้าแบบอยากจะออกจาก dungeon อะไรเงี้ยก็สามารถ slash leave ได้นะครับ โอเค สวัสดีครับพี่ Source Master อ๋อพี่ Source Master มีหน้าที่มาแจก พี่ไม่ได้จะมาสอนผมแล้วครับ โอเค ตอนนี้พี่แกให้เราฟัน dummy ก่อนนะฮะ โอ้โหแม่ easy อะ ลุมสองครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ฟาดพี่แกเขาเลยอะ destroy training dummy เอ้าพี่ไม่ใช่ศัตรูเหรอ พี่ไม่ใช่ศัตรู โอเคครับเข้าใจแล้ว โอ้โหแม่ท่านผู้ชมครับเหมือนท่านผู้ชมเห็นอะไรกับผมไหมฮะ อ่ะ ดูก่อน damage 1.2 เดี๋ยวไม่ถึง มันไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวอ๋อมีทางขึ้น อ่ะไหนลองมาดูสิ damage 3หมัดมันแรงกว่าหรือเปล่าเนี่ย โอเคไงต่อครับพี่ไฮเมดพี่ไฮเมดก็มีหน้าที่มาแจกอ๋อตรงนี้ค่อยใช้ staff ครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองใช้ staff กันนิดนึงคือ staff เนี่ยง่ายๆคือกดคลิกขวาอะไรกันท่านผู้ชมโอเค ยังไม่หมดเหรอ อ๋อยังมีอีกตนหนึ่งตรงนั้นฮะ มางั้นเราใช้ walking staff แล้วกันนะฮะของฟรีของเรานะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามันใช้อะไรบ้าง ฟูตูม สวยงามwalking staff เดี๋ยวผมต้องหาวิธีขายแล้ว <laughs> ต้องหาวิธีขาย staff อันนี้นะฮะไปเดินทางกันต่อไม่เป็นลูกศรนี่ยังสวยเลย room 3ครับให้เราจัดการ dummy เหมือนเดิมนะแต่เดี๋ยวกดคลิกขวาพี่แกก็ก่อน blacksmith อ๋อนี่คือให้หยิบของฟรีซึ่งเราหยิบมาแล้วนะครับจัดไป damage 2.5 ทำไม damage มันน้อยจังวะ ผมว่าหมัดนี้น่าจะยังหนักกว่านะอันนี้ loot chest นะฮะโอ้โหนี่เราเจอตั้งแต่ของแรกเลยเนี่ย อ๋อได้ coin ศูนย์ขอบคุณมากครับตัว loot chest เนี่ยเราสามารถเจอได้ใน dungeon นะฮะโดยการเปิด chest เนี่ยเขาก็จะให้รางวัลแบบสุ่มให้เราแล้วก็ปาร์ตี้ของเรานะฮะเดี๋ยวผมขอเช็ค damage ทีนะฮะ 1.5 1.5 จริงว่ะท่านผู้ชม แล้วหมัดดีกว่าไหม เนี่ยหมัดกับโล่เนี่ยผมว่าเทพเลยอะ โอ้โห my goodness อันนี้อะไรเนี่ย Sword Master ฮะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยฉันจะมีงานสักอย่างหนึ่งให้นายนะจากที่นายเห็นเนี่ยมันจะมีพวกคุณอยู่รอบๆใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> ใช่ครับใช่ ทำไมนายเนี่ยไม่ลอง ฝึก skill การต่อสู้ของนายกับหุ่นพวกนี้ล่ะโอเคครับจัดไปฮะโอเคผมเอา walking staff มานะครับดาบไม่ใช้ฮะ หมัดเดียวหมัดเดียวโอ้โหสายหมัดสายหมัดสายหมัดโอเคเดี๋ยวยิงครับ ตูม โอเคยิงให้ยิงฮะ คือ mana เราต้องใช้กาลีครับดังนั้นเราต้องยิงสลับกันออกไปนะฮะ ฮึจ้าฮึจ้าโอเคหมัดเดียวหมัดเดียวหมัดเดียวโอ้โหไม่หมัดเดียวแล้วว่ะคือเราต้องชาร์จหมัดนิดนึงนะฮะ เฮ้ยเหมือนได้เหมือนได้ เหมือนได้ โอเค อ๋อนี่พี่แกมันมีทางพี่แกเขามีทางง่ายๆให้เรานะฮะตอนนี้เริ่มแสบคอแล้วโอเคอ่ะเรามาจุดอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ Public Party นะครับโดยตัว Public Party เนี่ยจะสามารถช่วยเราเนี่ยสามารถสร้างเพื่อนใหม่นะครับโดยการลง dungeon ด้วยกันนะครับเป็นกลุ่มโอเคอันนี้ Taming Dummy คือพี่แกนี่ <laughs> จะให้เราทุบ dummy ทุกอันเลยใช่ไหมครับเนี่ยไหมฝึก skill นะครับฝึก skill แต่ผมเนี่ยมันเป็นทหารมีประสบการณ์แล้วครับ <laughs> แค่หนึ่ง dungeon โดยตัว Party Manager เนี่ยสามารถช่วยเราเนี่ยสามารถชวนเพื่อนเนี่ยสามารถเล่น dungeon กับเราได้นะครับส่วนตัว Event Master เนี่ยจะพาเราไปยังกิจกรรมทุกสัปดาห์นะครับเป็น Event Dungeon ที่ค่อนข้างยากนะครับอ๋อแต่ว่ามีรางวัลให้ด้วยตัว Dungeon Master เนี่ยเป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถเริ่มต้นการผจญภัยของเราได้นะครับหลังจากจบการสอนโอเคต่อไปครับ Blacksmith นะครับ Blacksmith เนี่ยจะเป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนแปลงไอเทมได้นะครับด้วยโกที่เรามี เงียบเข้าให้ หมัดเดียวนี่ทำได้ทุกอย่างจริงๆเลย สุดยอด Consumable นะครับ น่าจะเป็นชุดนะครับ โดยเป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถซื้ออาหารที่มีประโยชน์นะครับ โดย right click นะครับ เพื่อแลกเพื่อเอาแอปเปิลฟรีเหรอ สามารถเอาแอปเปิลฟรีได้ด้วยครับ เนี่ย โอเค ฮัลโหล อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ item buyer นะครับ เป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถขายไอเทมที่เราไม่ต้องการนะครับ โดยแลกกับโก โอเค อ่ะ เราแอปเปิลเก็บไว้นะฮะ เราจะใช้หมัด หมัดเท่านั้นเกอร์นี่เป็นที่ที่เราสามารถฝาก อ๋อ นี่เดี๋ยวเราที่ไปฝากกับพี่แบงค์ ฝากที่นี่ได้ไหม <laughs> ไม่ได้แล้วครับ โอเค จัดไปฮะ Transmog Wizard นะครับ เป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นรูปร่างหน้าตาของไอเทม โอเค ตอนนี้เนี่ยเราจบเสร็จสิ้นกับการทัวร์รอบเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เอ้ยจบ เดี๋ยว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 อะไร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 ฮะ อะไร อะไรฮะ อย่าคิดจะมาสู้กับวันพันแมน โอเค เราโดยเขาเนี่ยให้เรากำจัดพี่แกเขานะฮะ เพื่อจบการ training ของเรา อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คิดไปทำร้ายข้าเหรอครับ นึกว่าผมเป็นไข เป็นไข เป็นไข ไม่ใช่ไขกระดูกครับ โอเค โอ้โห ทางนี้ ทางนี้ คือมีลูกศรสีแดงครับ คือหลังๆนี้ต้องตามลูกศรสีแดงไปแล้วนะฮะ อันนี้เขาคงให้เราฝึกนะฮะ กับการรับมือกับ monster ที่มานะฮะ นี่ผมขอบอกเลยฮะว่าในต้นคลิปเนี่ยเป็น dungeon ครั้งแรกเลยนะฮะ ซึ่งท่านที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เป็น dungeon ห้องแรกด้วยนะน่าจะใกล้จบแล้วครับ นี่น่าจะเป็นห้องบอสแล้วละมั้ง โอเค defeat boss นะครับ แล้วก็สามารถจบ dungeon ได้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อนเลยมา มา เดี๋ยวพี่แกเจาะต่อเจาะเกาะ โอเค อ่ะ ไปฮะ นี่คือพี่บอสเหรอ สักครู่สักครู่ เดี๋ยวทำไมพี่แกเขาเจาะเกาะได้วะ บอสเจาะเกาะได้ไหม ไม่ได้วะ เอ้ย บอสที่ไหนเขาเจาะเกาะไม่ได้วะ บอสต้องเจาะเกาะได้แล้ว อ๋อ โล่เราหลุด อุ้ย โอ้โหแม่ แล้วรู้สึกว่าถ้าเรามี monster เนี่ยไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนครับ แต่ถ้าเราเคลียร์บอสได้เนี่ย dungeon ก็จะจบแล้วนะครับ เป็นความรู้จากรอบแรกที่ผมเล่นเมื่อกี้เลยนะครับ โอเค สวยงามครับยังไงต่อเราก็ต้องเดินทางมาที่ประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการรับสุ่มไอเทมนะผมทิ้งไม่ได้ด้วยงานหยาบได้ไง แล้วผมจะได้ของยังไงวะเนี่ย อ๋อ ได้ชิ้นเดียวใช่ไหม อันนี้ นี่ครับ Dungeon Forest ที่ผมเข้าคืนนี้นะครับ ตอนแรก แล้วก็เรื่องโหมด Easy ไป item buyer เนี่ยเจอแล้ว สวัสดีครับ อันนี้กางเกงเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าดีแค่ไหน อ๋อ เราต้องกด confirm ก่อน โอเค กางเกงครับ อันนี้จะบวก 6.5 บวกมากกว่านิดหน่อยอ่ะ ไม่เอาดีกว่าครับ แผงเป็นเงินดีกว่า เงียบ อ๋อ นี่ task นะครับ มีถังขยะอยู่ตรงนี้ฮะ โอเค อ่ะโอ้โหกลับมาแล้ว คือเมื่อกี้กว่าพี่แกเขาจะ save เสร็จนะฮะใช้เวลาแบบ หลายนาทีมาก แถมคอมค้างด้วยครับทำอะไรไม่ได้เลยผมต้องปล่อยทิ้งแล้วไปทำอย่างอื่นนะฮะกว่าจะกลับมาได้นะฮะ ทำไมอ่ะทำไมคอมพี่ถึงค้างครับนี่คือความลับของผมครับผมไม่ได้อัปเกรดคอมมา6 ปีแล้วครับ <laughs> สิ่งเดียวที่ในคอมตัวนี้เปลี่ยนนะครับมีหนึ่งอย่างครับก็คือตัวของการ์ดจอนะครับอัปเกรดมา2รุ่นครับจาก630เป็น650นะฮะซึ่งการ์ดจอนี้ได้สนับสนุนมาจากคุณโจลิดี้นะฮะโจลิดบุ๊กเป็นเพื่อนของผมเองนะฮะ <laughs> สนับสนุนมาคอมตอนนั้นนี่อัปเกรดมาก็ดีขึ้นมานิดนึงนะโอเคมาเรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะนี่เราสามารถฝากได้นะฮะผมเอามาฝากนะครับ อ่ะแล้วเราก็เดินย้อนกลับไปตรงจุดนะครับก็คือถ้าใครเนี่ยหาไม่เจอก็จุดเกิดครับเลี้ยวขวา แค่อยากให้เธอรู้ ว่าฉันไม่ได้ดีกว่าใครถ้าผมปรับ frame rate ลดลงเนี่ย ภาพมันจะลื่นปืดไหมอะ ผมกลัวมันจะไม่ลื่นอะนึกชื่อโปรแกรมไม่ออก OBS เดี๋ยวผมจะกลับไปใช้ OBS ดีกว่า OBS มันลื่นนะท่านผู้ชมแต่ว่าการจะตัดต่อทีเนี่ยยุ่งยากมากครับเพราะเนื่องจากตัว OBS เนี่ยพี่แกเขาแปลงวิดีโอเป็นไฟล์สำเร็จรูปสำหรับลงคลิปเรียบร้อยเลยครับดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยคือต้องแปลงไฟล์พี่แกเขากลับมาเพื่อให้ลงกับตัว Editor นะฮะคือตัว Video Editor โอเคเรามากันต่ออ่ะเดี๋ยวเราจะไป Medium แล้วเนาะเราเล่นอีกสักเกมนึงฮะแล้วเดี๋ยวเราจบ episode นี้กันดีกว่านะครับ คือผมขอบอกก่อนนะว่าอันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบเป็นซีรีส์ยาวนะครับแต่ผมจะใส่ตัวเลขหนึ่งไว้เผื่อ แบบว่างๆนะฮะอยากจะกลับมาเล่นอีกจะได้เป็นตัวเลข2ดู map ต่างจากเดิมนะฮะดูกว้างขึ้น ไม่อะ map เดิมเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยแต่แค่รู้สึกว่าคนที่มาจากการเราเนี่ยคราวนี้จะเป็นพี่สุนัขเขานะฮะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะแล้วดูยากกว่าเดิมจริงด้วย คือตอนแรกเนี่ยมีแค่3ตัวเองนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นต้นคลิปคิดว่าผมเก็บไปเยอะแล้วนะครับเปล่าครับพี่แกมี3ตนจริงครับตอนแรก กันไว้กันไว้ โอ้หมาทะลุเกาะมาบ่อยมากท่านผู้ชมโอ้โหทะลุบ่อยมากกิน เยี่ยมโอ้โหเลือดอัพครับ เอาใส่ไว้ตรงนี้ใส่ไว้ช่องนี้ โอเคมาเตรียมพร้อมครับ ยังไงต่อ ไปทางนี้ไม่ได้ทางนี้ทางนี้ อ๋อคือปกติเราไปตรงกลางตอนนี้มาทางด้านขวาแทนครับ mini boss มี mini boss ด้วยเหรอวะ Are you kidding me <laughs> บอสคือ Alpha Wolf เห็นแล้วเห็นแล้วเปิดกล่องก่อนเลย มาดิเอาฟง Alpha Wolf บอกฮะเอาฟง Alpha Wolf บอกฮะ เอาฟงโอ้โหใจใจใจจ้าปะจ้าปะจ้าเฮ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วงานหยาบท่านผู้ชม กัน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 โอ้จอเกาะเอารัวๆเลยอะ อ๋อรู้แล้วโอ้โหผมลืมไปได้ไงเนี่ย อุ้ย อุ้ยโอเค mini boss เรียบร้อยแล้วฮะ mini boss ไปหลับแล้ว โอเคผมลืมใช้ไม้กระทาไปเลยฮะ โอ้เลือดเราหายไปเยอะมากอะ โอ้ผมกลับไปเอาแอปเปิลยังทันไหมครับเนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราจะต้องใช้ไม้เท้า healing เนี่ยฮะฟุบ หลับครับท่านผู้ชม คือ enemy ทางด้านขวาบนผมเห็นมันน้อยมาก ฉันขอสั่งให้ฝน โยจ้า ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็ เดี๋ยว เอ้ย Alpha Wolf อ่ะ Alpha Wolf ก็ Alpha Wolf อะอู้ my god Alpha Wolf มันโหดกันไปแล้ว เอาเหรอเอา Alpha Wolf ใจเย็น ใจเย็น Alpha Wolf ทำไมหมัดผมรู้สึกมันแรงกว่าไม้กระทายครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Wand of Healing นิดนึงนะฮะ Healing โอ้โหฮิลได้เยอะอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชม โอเคนั่นๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเราโดน สายความมืดนะท่านผู้ชม เฮ้ยอ๋ออันนี้ โจมตีได้ไหม เหมือนพี่แกเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เนี่ยคือหมัดเดียวก็หลับแล้วครับ ดีมากโอเคตอนนี้เรายังไม่ถึงครึ่งทางของ dungeon เลยนะเนี่ย ลุมสี่ฮะ หมัดก่อนเลย เฮ้ย อะไรวะโอ้โหหนู เยี่ยม กับหนูนี่เราอาจจะต้องใช้เวทมนต์ครับ เนื่องจากหนูโจมตียากโคตรครับ โอเค ตรงไหนต่อเหมือนมีทางด้านขวาอย่างเงี้ยเนี่ย คือหมัดเดียว damage 3พี่วิทย์หลับครับ ผมบางทีระดับความยากตอนแรกเนี่ยพี่แกทำให้ง่ายง่ายเกินไปนะครับ แต่ก็ดีแล้วเรามาโซโล่นะตอนนี้อันตรายมากเลยฮะเดี๋ยวไว้เราหาบุคคลมาเล่นด้วยกันนะฮะ ดาเฟียเดี๋ยว อุ้ยโอเค โลนี่ไม่ได้ใช้เลย <laughs> มันใช้ไม่ทันอ่ะท่านผู้ชมศัตรูตัวเล็กมาก map โอเคเหล็กต้นนี้ครับโอ้โหดีมากเลยคือเหมือนพอเราไม่เห็นพี่แกเขาเรืองแสงให้นะครับเราจะได้เห็น คือพี่แกก็ไปซ่อนสกายเฉียวนะ โอเคสวยงามครับไปเดินทางต่อนะครับ กันจะ เฮ้ยจ้าอุ้ยรัว damage ไปก็ใช้ได้ อุ้ยกันทันด้วยสุดยอด กันได้ท่านผู้ชม สารมืดของพี่แกลบกันได้โอ้โหมืดจริง มืดโอเคเก็บหมดแล้วฮะโอเคเฮ้ยเราว่าเราต้องรวมกองทัพพี่แกเข้ามาก่อนฮะ อ่ะพอรวมมาปุ๊บใช่ไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมพี่แกไม่ค่อยเดทกันเลยวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้าเอ้ยจ้า เอ้ย หลบหลับแล้วโอเคเดี๋ยวต้นไหนครับ กัน อย่านะพี่คิดจะทำอย่างนี้เนี่ย ไม่ดีเลยนะโอเคกันโอ้ยเกือบเฮ้ยเรื่องมี damage แล้วท่านผู้ชมพี่แกไม่ได้โจมตีแค่มืดอย่างเดียวแล้วนะฮะ พี่แกวิ่ง เหมือนพี่แกรู้ว่าพี่แกเป็นสายเวทมนต์นะฮะพี่แกเสียเปรียบพี่แกเลยวิ่งหนี ผมว่าไม่น่าใช่ <laughs> คือพี่แกวิ่งมาหาผมเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่แล้วโอเคเหล็กต้นนึงฮะอยู่ทางด้านหน้าเราตรงนี้เนื่องจากเป็น dungeon ที่เรียกว่าไงนะคล้ายๆกันละมั้งครับตัว map ก็เลยยังใช้ร่วมกันนะครับไม่ใช่เป็น dungeon เดียวกันเลยแต่แค่ระดับความยากเปลี่ยนอย่าหนีฮะ อย่าหนีโอเคบอสแล้ว ศัตรูเราคือใครกันเอ่ย ชักหวั่นไหว ฮึบ เดี๋ยวตรงนี้มีคน bandit โอ้ย bandit หลับ อุ้ย อุ้ย บอสโคตรเท่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนพี่บอส ไม่ก็พี่บอสพี่บอสใจเย็นพี่บอส งานงอกแล้วลงมา โอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยเจ็บหนักสุดยอดโอ้โหอาการหนักมากนะผู้ชม เอากิน โอ้พี่แกขึ้นทางนี้ได้ งานหยาบนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บพี่วิทย์ก่อนแล้วกันนะครับพี่วิทย์ เล่นเราแรงมาก คืออย่าลืมนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บทุกตัวนะเก็บแค่พี่บอสตนเดียวก็ได้นะครับ ดังนั้นเราจะโฟกัสที่พี่บอสยิง damage พี่บอสครับ โอเค เนี่ย Bandit Queen เยี่ยม GG ฮะ <laughs> แม่ชินจริงๆเพราะเมื่อจากปกติเนี่ยผมเล่น multiplayer ไงพิมพ์เสร็จก็ต้อง GG ไว้ก่อนนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวรับรางวัลกันก่อน ไหนดูซิอะไร ขอนี่ของที่เราจะได้คือตรงนี้นะครับ เฮ้ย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 แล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  สุดยอดเราได้เลยวะเนี่ย Bandit Sword นะท่านผู้ชม น้ำตาจะไหล episode นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับเอาเลยครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ Goodbye